ไลฟ์แล้ว
โยโย่
แรปเอกแรปเอกโยแรปโทแรปโทเย่แรปตีแรปตีแล้วก็แรปจัตวาโยโย่ จี้หัวใจเค้กเขย่าขวัญ ดอกพริมโรสสดแล้วก็เค้กเขย่าขวัญ สวยครับ โหล
ครับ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 
ทำอะไร
ตีลังกาสามตลบ
เฮ้ย
ครัช กำลังเล่น Minecraft หนึ่งจุดศูนย์อยู่พี่
สามตลบเลยเหรอ
ใช่สามตลบเลย
ตีมันทำไม ตีลังกาแล้วกาจะอยู่ที่ไหนอ่ะ นี่
ไอ้ยะ
หรือว่าทดสอบซาวทดสอบซาว
ติดแล้วสินะ
ฮะ
<laughs>
มึงได้ยินเสียงไหมเหรอเวลากูกดเอฟเฟกต์
ใช่
ยอด เอ่ออ้วก พ่อวัวแตกหักเอ่อ ใช้ได้อันนี้ใช้ได้เลยล็อกเครื่อง ล่อตีนว่ะ เฮ้ย อุ๊ย อ้วกแดง คณาเขียว
เจอเจอ เจอเจอ
โจ
มาชิมาโชมาชู
เขาเรียกว่าการกดแบบขั้นเทพดู
เขาเรียกว่าอัลติเมท
กดแบบสามร้อย
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
yes นี่สามร้อยไปหนึ่งที
สุดยอดไปเลย
เพื่อนโดนแล้ว
ไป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 พี่พี่ย้ายย้ายไปช่องแรดเอ้ยไปช่อง นี่ดีกว่าไอ้ไลฟ์ส่วนตัวพี่
ดึงลากดึงกูไปดิดึงกูไป
ได้ได้ได้
โล อันนี้มึงดึงกูมายัง เนี่ยสามร้อยเป็นหนึ่ง อี เอ จัดไป <coughs> กูมีเอฟเฟกต์เดียวเนี่ย ดึงอีกแล้ว
อืมป๊อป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 
ฉันแค่สงสัยแต่เราเป็นแฟนกันไหมที่ฉันว่าฉันเป็น เฮ้ย ใช่ไหม โดนแล้วฮันเตอร์โดนแล้ว
รอผมด้วย พี่ผมขอลาเอาต้าหน่อย
อะไรอ่ะ หนึ่ง
เอาตื้อ
จูกอยู่ เฮ้อ มาดิมา
พี่ไม่ยุ่งหรือแจ้งตำรวจ
ไอ้เหี้ยไวยังวะบาดรัด
ผมคือคนยู
เงอะ
ทูบ
อ๋ออ๋ออ๋อเน็ตเน็ต อ๋อ
สคริปต์หายเฉยอุต ส่าห์ได้ตั้งนาน
อ๋อมันดึงกลับมา อ๋อ โอ้ยเฮียเอ้ยเจ็บสามไปสามทีเลยโถ่เอ้ย
นี่แหละพี่คือสิ่งมีชีวิต นี่แหละพี่ที่เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Minecraft พี่
มาครับเนี่ยกูเล่นเดดบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เย่เย่
เหมือนกูเห็นอะไรอย่าง อุ้ย เห็นเหมือนกันไหม
เห็น เ
เห็น
ห็นพี่คุยอยู่คนเดียว
เน็ตกูไปแล้วสวัสดีคนดูหนึ่งคนครับผม
ไม่อยากจะเช
ไลฟ์ไมค์ครับยังจะมีคนมาดู
ื่อ
เฮ้ยไลฟ์เล่นบายยังจะมีคนมา
น้ำตาจะไหล
เฮ้ยไม่ต้องหิว แค่ไปล้าง
หิ ว
ไม่ต้องฮีล
ต้องหิวเลย
ไม่ต้องฮีล
หิวเลย
อย่าฮีลกูล
ต้องหิว
ฮีลอุ้ย
หิว
ลูกเอือด
ล็อกแบ็กประมาณแปดเมตร ผมคือคน YouTube พี่รู้จักไหม ผมนี่แหละนัก YouTube
นี่เครื่องกูเนี่ยวะ
พี่เอกไม่มาพี่
พี่เอกไม่มา
เหี้ยจัง ถ้าพี่เอกมา บอกผมด้วยผมจะไปแจมกับพี่เอก
เอกโซโหเหรอ
จะดึงโป๊ะ
สวย สล็อตบอย
ทารถแมชชีนนี่หมดอะ ผมคือคน YouTube
เมกโทมัสสายเฟรนลี่
รอฉันรอพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์พี่จะมาเมื่อไหร่
สวยครับผม ไป
สุดยอดไปเลยนะฮะ
ล้มไหน เอา มึงจะโดน ไม่สนใจ กูอยู่กู กูอยู่กู
ขนาดนั้นเลยเยอะ
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
ทุกคนครับยัน กดติดตาม
วิ่งไปไกลแล้วมันดึงกลับมาคืนอ่ะ เฮ้ยอะไร
ไก่ทอดหาดใหญ
ไก่ทอดเฮีย่
หาดใหญ่
หาดเยย เฟสแรกเลยนะกูลืม
มาใครจะบดผมเนี่ย
เอ้า กูเฟสสองเลย กูโดนแขวนแรงวะ ก็ยังไม่โดนไม่ใช่เหรอ
ผมดูคน YouTube อยู่แบบ
อ้าอ้า อ้า ทำไมกูเฟสสองอ่ะ
แค่นี้ก็ตายเลย
ไม่ อุ้ย ล้างครับจังหวะนี้ล้างครับ ยัง suicidal โอ้หันหน้าหนี ซูเปอร์โบ
อะไรที่ผมหลุดเนี่ย ดีเกิน
โนโย
อันนี้มีเซิร์ฟใคร อืมอะไรมีเซิร์ฟใครเนี่ย ไม่ได้เกมอ้อเซิร์ฟโบราณ นี่อะไรคอมมานด์ที่จีไม่ใช้แล้วลบ
อุ้ยอ้วกแดงอ้วก
เอ็ม ซี พี นัทลบ เอ็ม ซี พี นัทอีกแล้วลบ
ฮ่ากูตาย
เอ็มซี เอ ที
กูแตก
หลุดเกิน ไม่ได้ตัว เอ็ม ซี แซด แซด ดอท เน็ต
ไม่ทัน ลบไม้ มีไม้วะไม่มีไม้
เฮ้ย เอ็ม ซี พี่ซีด
เอ็ม ซี พี ซี ดอท เน็ต
โอ้ต้องใช้ดีเทล